อืม นี่ทำอะไรกันอยู่
จุดเทียน Happy Birthday น้องนลินค่ะ
Happy Birthday อายุกี่ขวบคะลิน
ห้าขว
เย
บ
ห้าขวบแล้้ว ขอให้ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ เรียนหนังสือเก่งๆนะลูก อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
น้ำเย็นเลย
Happy birthday to you โอ้ทีเดียวด้วยเย้
Day
ขอให้หนู น่ารักน่ารักแข็งแรง
อ่ะแม่เปิดไฟมองไม่เห็นเลย
อืม
โอ
อืม
โอ้้
โตเป็นสาวแล้วเป่าทีเดียวดับเลย
เออ
สงสัยจะหิว
เป่าทีเดียวดับเลย
สงสัยจะหิวมาก
ขอให้หนู happy happy ตลอดไปนะคะโอเคไหมคะ
ก็
อ่ะนก
ตายเลย
อืม
เป็นไงครับ
ตายเลย
โอเควันนี้วันเกิดเจลินใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับวันนี้วันเกิดเจลินใช่ไหม
ไม่รู้อะดิ
ไม่ดับเลย
เอออ๋ออ๋อ
เจเจลินแต่งตัวสวยไหมครับ
อืมอืม
สวยเหรอเหรอ
ให้ให้ให้เจลินเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมครับโอเคไหมครับอืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวช่วยเจลินเป่าซิ
บอกไงเปล่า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 
ช่วยเจลินเป่าซิ เป่าไงอ่ะเป่าซิเป่าไง
ฟู
พู
<laughs>